สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดคุยเรื่องบ้านนะคะขณะนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะ จาก ปักธงชัยวังน้ำเขียวไปโคราชตอนนี้แวะกินข้าวอยู่นะคะที่ร้านแกงใต้นะคะ
หนูจะกินอะไร
จะบอกว่ารถไม่ค่อยติดนะคะ
กินข้าวเหรอ
วันนี้
กินข้าวกับ
แต่ว่าเราอาจจะออกเร็วนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดสายกว่านี้นะคะรถน่าจะติดแล้วนะคะ
ข้าวกับอะไร
อันนี้บรรยากาศภายในร้านดีมากเลยนะคะ
ก็กินก็ใช่ไงหนูกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไง
บรรยากาศภายในร้านดีมากๆ ด้านหลังเป็นมุมนะคะ เป็นมุม ถัดจากกอต้นไม้เนี่ยตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนละอย่าเป็นเดี๋ยว ให้ดูถนนตรงนี้ ถัดจากกอต้นไม้เป็นถนนนะคะรถไม่เยอะนะคะ เนี่ย รถยังไม่เยอะนะคะกำลังขับได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะรถไม่เยอะกำลังสัญจรได้อย่างดีเลยนะคะ น่าจะยังเช้าอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่สายเท่าไหร่นะคะอย่าสายกว่านี้รถน่าจะติดนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่ 16 แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปวันที่ 17 นะคะ ก็ จะเป็นวันทำงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รถกำลังไหลๆเลยนะคะรถกำลังไหลๆนะคะเพื่อนๆสามารถขับมาสัญจรได้เลยนะสัญจรได้เลยตอนนี้นะคะ ถ้าใครกำลังจะเดินทางอยู่นะคะ ให้รีบเดินทางเลยนะ เมื่อกี้นะคะที่พาไปดูเส้นทางการจราจรนะคะรถยังไม่ติดนะคะกำลังขับได้ชิวๆเลยนะ
จบมาฉาย
ถ้าสมมุติว่าออกสายกว่านี้น่าจะเริ่มแน่นแล้วเพราะว่ารถเริ่มมาเป็นระยะระยะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พักเบรกอยู่นะคะ ทานข้าวอยู่ร้านแกงใต้เส้น น่าจะ
แกงใต้คือร้าน
ก่อนลงเขานะคะ ก่อนลงเขาไปปราจีนนะคะ ตอนนี้อยู่บนเขาที่วังน้ำเขียวอยู่กำลังจะลงเขาแล้วนะคะ ก็คือแวะกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวยิงยาวเข้ากรุงเทพเลยนะคะ
พอดูนะดูได้มันเหมือนนกขุนทองนี่ไงนกขุนทองจริง
ก็คลิปนี้ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะ ตลอดทุกเส้นทางนะคะแล้วก็
อ๋อนี่มัน
เออกินกินกิน
วันนี้รวยนะคะ
ปลอมเหรอ
วันนี้รวยบ๊ายบายค่ะ
เพราะมันนกขุนทองปลอม